สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมูปอนค่ะ
หมูจูนค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะหมูหินค่ะพามาชิมอาหารที่ร้านแซ่บอีลี่นั่นเองนะคะเราอยู่กันที่
ซอยทองหล่อ10
ค่ะ
ใช่ ซอยทองหล่อ10ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้จักนะคะ ร้านแซ่บอีลี่ก็เป็นร้านที่ชื่อดังแห่งหนึ่งเนาะพี่ปอนเนาะ
ค่ะง่ายๆเลยนะคะถ้าท่านใดนะคะที่เคยมาฟังกี้วิลล่า
ใช่แล้ว
ก็จะรู้จักร้านแซ่บอีลี่นั่นเองก็จะมีสัญลักษณ์
ใช่แล้ว
สีส้มๆนะคะเรียกว่าอะไรดีคะ
ตัวนี้เขาเรียกว่า Dog Dome ค่ะ
ด็อกโดม
โดม dog dog dome สักอย่าง
โดมด็อกด็อกโดมค่ะถ้าใครนะคะอยากจะลองมาชิมก็มาที่ทองหล่อซอย10
ใช่แล้ว ใช่ แต่ว่าวันนี้ moohinTV หมูปอนแล้วก็หมูจูนพาเพื่อนๆมาชิมก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม วันนี้
เป็น guideline
ใช่เล็งดูอะไรหรือยัง อยากทานอะไรวันนี้
ยังค่ะแต่พอดีเห็นแบบมี เมนูอยู่ด้านหลังนี้ก็กลืนน้ำลายตลอด
ใช่แล้วเขาบอกว่าที่นี่เป็นอาหารอีสานสมชื่อเขาเป็นแซ่บอีลี่แสดงว่าต้องแซ่บมากๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปลองชิมกันแล้วก็ดูว่าแซ่บอีหลีจริงหรือเปล่า
เข้าไปดูกันเลย
ค่ะ
นี่ อิชิตันหรือเปล่าคะโออิชินี่คนนี้เลย
ตันค่ะตัน
ใช่แล้ว
เข้ามาดูบรรยากาศด้านในค่ะ ที่นี่นะคะแซ่บอีลี่นะคะก็จะมีหลายโซนให้เลือกนั่งใช่ไหมคะหมูจูน
ใช่แล้วค่ะ ก็บรรยากาศในร้านค่ะเขาจะตกแต่งสไตล์เรโทรนิดๆค่ะ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศสบายๆเนาะเพราะว่ามีต้นไม้
ค่ะ ชิลๆเบาๆค่ะนั่งทานพอแบบอร่อยจุกๆค่ะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนหน่อยนะคะ ก็เราก็เข้าไปดูด้านในเพราะว่าด้านในเป็นห้องแอร์
มีด้านในด้วยด้านนอกก็มี
นี่ค่ะ
ด้านในค่ะเปิดประตูให้ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะ หมูปอนและก็หมูจูนค่ะ เราก็เข้ามานั่งที่ในในร้านแซ่บอีลี่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้ก็ได้เห็นบรรยากาศร้านแล้วตอนเข้ามาก็จะมีพนักงานคอยเปิดประตูให้
ใช่น่ารักมาก
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มานั่งกันอยู่ในร้านแล้วเป็นโซนห้องแอร์เนาะ
ๆใช่เพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนเนอะสาวๆอย่างเราก็ต้องเข้ามานั่งตากแอร์นะคะแล้วก็นี่ขณะที่เราตากแอร์ก็ยังชมวิวบรรยากาศด้านนอกได้ด้วย
ค่ะ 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 ใช่มี ต้นไม้เนาะดูร่มรื่นค่ะแล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากดูเมนูแนะนำ
ใช่แล้วค่ะก็วันนี้เมนูแนะนำเขามีอะไรกันบ้างคะพี่ปอน
ค่ะ โอ๊ยเยอะแยะมากเลยค่ะเลือกไม่ถูกเลยทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมี่ยงตะไคร้ถ้าใครชอบแบบว่ารสชาติแบบว่าสมุนไพรหน่อยก็เมี่ยงตะไคร้เลยค่ะ เมี่ยงปลาทูก็โอเคนะคะ เมี่ยงข้าวโพด แล้วก็เมี่ยงตะไคร้กุ้งฝอย
ใช่แล้วค่ะก็ส่วนมากเมนูแนะนำก็จะเป็นเมนูเมี่ยงเนาะแต่ว่านอกจากนี้ค่ะเขาก็ยังมีเมนูลาบคั่วแล้วก็ทอดค่ะนี่อะไรโอ้โหน่าทานมากดูสิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็แซ่บๆค่ะ
นี่ น่าทานไหมแล้วก็มีซีฟู้ดด้วย
ค่ะในส่วนของซีฟูดก็มีนะคะเมนูแนะนำ
น่าทานทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเราก็ต้องตัดสินใจก่อนเพราะว่าโอ้โหเมนูมาเล่มใหญ่มาก
ค่ะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ให้ดูใช่นี่แซ่บอีลี่
มีให้เลือกเยอะแยะเลย ทางแซ่บอีลี่นี่ ต้องมาตื่นเต้นตื่นเต้นมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ โอ้ยมีตำสตรอเบอรี่อัลมอนด์ด้วยอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหเขาเรียกว่าผสมผสานได้ดีมากนะคะของเราแล้วก็
ก็คือเอามา mix เอาทุกอย่างมา
ใช่
mix เอามาตำ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่านี่ดูนอกจากความอินเตอร์ของเขาเขาก็ยังมีความเป็นอีสานซาบซ่าอยู่ด้วย
ค่ะ อ่าซ่อนซ่อน
ดูซินี่
อันนี้ผ้าถุงใช่ไหมคะ
ลาย ผ้าถุงใช่ค่ะเป็นลายผ้าถุงแถบแถบบ้านจุนเองแถบแถบอีสานนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นี่แต่ว่าเราจะมาดูว่าอาหารจะอร่อยไม่อร่อยต้องรอสักครู่เดี๋ยวจะให้พี่ปอนสั่งเมนู
เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวเราจะออเดอร์กันเลย แบบไหนดี
เอาแบบไหนดีต้องแซ่บเท่านั้นค่ะเพราะมาถึงแซ่บอีลี่นะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะอาหารที่เราได้สั่งไป มีอาหารแนะนำนะคะก็มาแล้วเราสั่งไป1 2 3 4 5 5อย่าง
เยอะมาก
รวมน้ำอีกนะคะแล้วตอนนี้อย่างแรกเลย นี่เลยค่ะส้มตำเบอร์รี่อัลมอนด์นะ
โอ้โหหน้าตาแปลกประหลาดมากเพราะว่า
ค่ะอันนี้คืออาหารแนะนำเลยนะคะแล้วก็รวมไปด้วยแบบว่าสุขภาพเพื่อสุขภาพ
เขาเรียกว่าธัญญาหารธัญพืช
ค่ะใช่ตัวนี้ก็
มีอะไรบ้างข้างใน
ทานได้ไม่อ้วนนะคะตัวนี้ก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะมะม่วง
อืม
ข้าวโพดนะคะมีถั่วฝักยาวแล้วก็ยังมี แครอท ค่ะก็ mix เป็นส้มตำนั่นเองแบบว่าจะแบบ
น่าทานมาก
ไฮโซนิดนึง mix and match นิดนึง
ใช่ นี่แล้วที่สำคัญเขาชื่อเบอร์รี่อัลมอนด์เขามีอัลมอนด์สไลด์ด้วยมีอัลมอนด์สไลด์แปะอยู่ตรงนี้ใช่แล้วเดี๋ยวให้พี่ปอนลองชิม
ค่ะ มีค่ะอัลมอนด์อยู่ด้านหน้า ชิมเลยใช่ไหมคะ
เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม อยากชิมบ้างอ่ะ เกิดมายังไม่เคยกินตำสตรอเบอรี่เลยค่ะ เดี๋ยวขอก่อนนะ ปกติกินแค่ปูปลาร้า
ตัวนี้นะคะรสชาติแบบแซ่บมากค่ะออกหวานนิดนึง แต่ว่าพอเรากินเข้าไปกับสตรอเบอรี่มันเปรี้ยวนิดนึงมันก็จะแบบว่าเปรี้ยวหวาน
มันมีเผ็ดนิดๆเนาะ
ใช่
เขาเรียกว่ามันผสมผสานกันอย่างลงตัว
ค่ะ จุดจุดจุด
อร่อยมากค่ะ เมนูต่อไป
ค่ะ เมนูต่อไป นี่เลยค่ะไก่ย่าง
อันนี้เขาเรียกว่าไก่ย่างแซ่บอีลี่นะพี่ปอน
มาแบบ ค่ะไก่ย่างแซ่บอีลี่ขอโทษค่ะผิดนิดนึงอ่ะไก่ย่างแซ่บอีลี่อันนี้นะคะเสิร์ฟพร้อมกับข้าวเหนียวเลย
<laughs> อืม
มากันแบบเป็นเซตเลยถ้าใครอยากทานไก่ย่างก็ไม่ต้องสั่งข้าวเหนียว
ค่ะ
มีให้ในเซต
ว้าว
ชิมเลยดีไหมคะ
ชิมเลยค่ะ
โอเค คนละครึ่งค่ะคุณจูน
ได้ค่ะโหได้อยู่แล้ว
เอาหนังไหมคะ
เอาค่ะ
อยากจะบอกว่าเมื่อกี้แบบลองสัมผัสหนังไก่ดูนะคะแบบ กรอบค่ะ
กรอบไหม
แอบกรอบนิดนึงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำจิ้มไหมคะน้ำจิ้ม ไม่เอาดีกว่า
original มาก เรา
original
กินแบบ original หนังกรอบๆนะคะ อร่อยไหม อืม
เนื้อไก่นุ่มค่ะแล้วก็มีรสชาติหวานนิดๆ
อืม แซ่บ
แซ่บแซ่บค่ะ
ไก่ย่างแซ่บอีลี่ค่ะ
อย่าลืมสั่งนะคะ
เมนู เมนูต่อไปเลยค่ะ
เมนูต่อไป อันนี้คือลาบเส้นแก้ว ชื่อก็แปลกแล้วนะคะ
เอ๊ะเส้นแก้วมันเป็นยังไงอะ
เส้นแก้วนี่ค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเส้นอะไรนะคะแต่มันก็เส้นใหญ่กว่าวุ้นเส้นแน่นอนค่ะเส้นแก้วสีใส
อือหือ เอ๊ะมันทำจากอะไรนะ
ๆลองค่ะ
ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆได้มาลองทานนะคะจะบอกว่าเส้นมันใหญ่กว่าประมาณ 3-4 เท่าเนาะพี่ปอนเนาะ
สามสี่เท่าสามสี่เท่าของวุ้นเส้นแล้วก็เส้นมันจะเป็นแบบว่าสีใสๆเส้นแก้วจริงๆเป็นใช่ค่ะเส้นแก้วลาบหมู
อือหือ แต่ว่าเป็นเส้นแก้วลาบหมูหรือเปล่า ใช่ไหม เป็นเส้นแก้วลาบหมู อืม
จะ
มันดึงดึงหนุบหนับหนุบหนับ
ดึงดึงใช่
อืม มันอร่อยกับวุ้นเส้นตรงเนี้ย
เหมือนวุ้น แต่ว่ามันจะนิ่มแล้วก็หนึบหนึบกว่า
ค่ะแล้วก็รสชาติก็จะเป็นเหมือนลาบหมูแบบแซ่บ
นะคะ แซ่บมาก
แซ่บรสจัดนะค่อนข้างจัดเพราะเขาบอกว่าแซ่บอีหลีเด้อ นี่แล้ว
แซ่บอีลี่
ใช่แซ่บอีลี่
แซ่บอีลี่แล้วก็แซ่บอีหลี
ใช่แล้วค่ะแล้วก็นี่เมนูนี้พี่ปอนนำเสนอค่ะสั่งเองเลย
ค่ะ
นี่เมนูอะไร
อันนี้นะคะดูแล้วแบบน่าทานมากค่ะ ต้มแซ่บ
เมนูนี้นะคะที่พี่ปอนเขานำเสนอเดี๋ยวเราตักให้เลยคนสั่ง
ค่ะ ต้มแซ่บเท้าไก่ค่ะ
อร่อยมากเราจะบอกว่าเมื่อกี้แอบชิมน้ำไปแล้ว
ขนาดชิมน้ำอย่างเดียวยังแซ่บเลยนะคะ
เปรี้ยวกลมกล่อมแบบ แซ่บมา
แซ่บค่ะและอยากจะบอกว่าเท้าไก่ค่ะเปื่อยมากค่ะแบบว่าเราแบบเอาเข้าปากปุ๊บมันละลายเลยค่ะสุดยอด
ใช่ไหมคะเพื่อนๆ
แล้วก็ตามด้วยน้ำอีกนิดนึงนะคะ
อืม เปื่อยจริงๆอ่ะกัดแบบหลุดเลยเนาะจริงๆเราไม่ต้องใช้ความพยายามมาก
ก็คือเข้าปากปุ๊บละลายเลย
อืม
เปื่อยมาก แซ่บอีกแล้วค่ะ
ว้าว
ค่ะอันนี้ของโปรดค่ะของโปรดหมูจูนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็คือ ส้มตำปูปลาร้านะคะก็บอกพี่เขาไปว่าเอาแซ่บเขาจะ
เอาแซ่บที่สุดได้
โอ้ยน้ำลายไหลอยากจะบอกว่ากลิ่นนี้ ได้แบบยั่วยวนมากแล้วเขาบอกว่าแม่ครัวที่นี่นะคะเขา import มาจากเชียงใหม่
ค่ะ
ที่ร้านแซ่บอีลี่ค่ะก็หลายคนคงจะรู้จักกันดีนะคะว่าเขาชื่อดังมากเนอะ เรียกว่าเขาเจ้เขาชื่ออะไรนะเขาชื่อว่าเจ๊แมว
อ่ะลอง
สุดๆไปเลย อ๋อ
แต่มาร้านนี้นะคะแนะนำนิดนึงต้องมีลูกอมตบหลังนะคะหรือไม่ก็สเปรย์ฉีดปากเพราะว่าอาหารแซ่บๆอย่างนี้คือนิดนึงใช่ไหม
ค่ะใช่
ค่ะแต่ว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยที่เราชิมเนี่ยแซ่บมากแซ่บอีหลีจริงๆค่ะ
อร่อยมากๆอร่อยมากแต่บอกว่าใครที่ไม่กินตำปูปลาร้าเสียชาติเกิดค่ะเพราะว่าที่นี่ปลาร้าไม่เหม็นปูก็ไม่เหม็นอร่อยมาก
ค่ะแต่ว่าท่านใดที่ไม่ทานปูปลาร้าอะไรอย่างนี้นะคะก็ยังมี เมนูอื่นๆนะคะในส่วนของผลไม้เป็นตำผลไม้ตำอะไรก็เยอะแยะมากมายให้เลือกนะคะ
ใช่ ใช่เป็นแบบเพื่อสุขภาพด้วย
ใช่เพื่อสุขภาพก็มีเยอะแยะเมี่ยงก็เพื่อสุขภาพเน้นตะไคร้ ดีค่ะแซ่บอีลี่แถมยังได้สุขภาพดีด้วย
ใช่แล้วค่ะก็ในวันนี้นะคะหมูป้อนแล้วก็หมูจูนค่ะก็ต้อง
ค่ะ
ขอ เก็บรับประทาน
เก็บรายละเอียดที่แท้จริง
ใช่แล้ว และแน่นอนว่ามีสถานที่อื่นอีกมากมายที่เราจะพาเพื่อนไป
ค่ะใช่moohinTVเรานี่จะพาไปชิมไปเที่ยวนะคะที่เก๋ๆนะคะติดตามชมได้นะคะที่ moohinTV นั่นเอง
ใช่ค่ะแล้วก็ร้านแซ่บอีลี่อย่าลืมมาทานนะคะอยู่ที่
ค่ะ ทองหล่อซอย10ค่ะอยู่ใกล้ๆกับฟังกี้วิลล่านั่นเองนะคะในโซนตรงนี้ก็จะมี โซนแบบร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแบบว่าโซนใหญ่เลยแต่ว่าเดินเข้ามาสังเกตนี่เลยค่ะ Home Dog Dog Home
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหมคะ ตัวสีส้มๆใหญ่ๆนะคะเดินขึ้นมาเลยค่ะแซ่บอีลี่อยู่ชั้น2ค่ะ
ใช่ค่ะก็อยู่ข้างๆร้านเมลมีนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ moohinTV ก็ต้องขอขอบคุณกล้องแคนนอน
ค่ะขอขอบคุณ True High Speed Internet ค่ะ
ค่ะและสายการบินบางกอกแอร์เวย์แอร์เชีย blue chip airline ของเมืองไทยค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ร้านแซ่บอีลี่นะคะก็เป็นร้านหนึ่งที่ moohinTV อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองมาทานลองมาชิมกัน
ค่ะอย่าลืมมาลองนะคะแซ่บอีลี่จริงๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วคราวหน้านะคะทาง moohinTV จะพาไปชิมไปเที่ยวที่ไหนติดตามได้ที่
moohinTV หรือคลิกเข้าไปในที่เว็บไซต์ www.muhin.com นะคะแล้วก็จะเจอพวกเราสองคนค่ะ
ค่ะ
หมูหินพากินพาเที่ยวค่ะบ๊ายบาย